ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็นี่ครับ ก็จะมาให้อาหารปลาครับ อาหารปลา โดยกันเนี่ยครับ วันนี้เอาลำ มาให้ครับ ก็เป็น บ่อปลา สำหรับไว้ใช้น้ำ รด อันนี้ด้วยครับสวนยางพาราแล้วก็สวน สับปะรดครับผม ปลาครับผมก็ลำ เป็นขุดไว้ครับ ไว้ใช้น้ำ ผมก็จะทำเป็นเกษตร พอเพียงครับโคกหนองนานี่ก็อยู่โคกเหมือนกัน ส่วนหนึ่งก็จะเป็นสวนยาง อีกส่วนก็เป็นสับปะรด ผมก็จะมาปลูกพวกกล้วยพวกอะไรด้วยครับผม เทให้มันกินเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะมากินของมันเองครับผม อันนี้ ไม่ถึง น่าจะงานหนึ่งครับบ่อนี้ครับ ที่พ่อปลูกไว้ขุดไว้ครับ ประมาณงานหนึ่งครับบ่อนี้ น้ำ มีตลอดทั้งปีครับ ขุดลึกมากครับบ่อนี้ ครับ ก็เป็นบ่อสำหรับไว้กักเก็บน้ำไว้ใช้ รดสวนยาง ผมก็จะมาทำ กระต๊อบ หรือเถียงครับไว้ เถียงนาไว้พักอาศัย นะครับ ก็จะมีปลา ที่เลี้ยงไว้ครับ มีพวกปลาดุกปลาอะไรด้วยครับที่ตรงนี้ ก็ขึ้นมากิน น้ำมีไม่ขาดครับ มีตลอดทั้งปีครับน้ำ ในบ่อนี้ นี่ก็ช่วงหน้าแล้งขนาดหน้าแล้งนะครับ ผมว่าผมจะขยายไปอีก ให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ ไว้ใช้ เพราะผมจะมาทำสวนเกษตร โคกหนองนาครับ ตรงนี้ ในอนาคตก็จะมาทำเป็นแบบโคกหนองนาครับ เห็นคุณแม่เอาว่าเอาหอยขมมาลง หอยขม อันนี้ก็จะเป็นลำแก่ครับ ที่เอาไว้ มันจะมีเครื่องสีข้าวขนาดเล็กที่อยู่บ้านครับ มันก็จะได้มีลำ ไว้ให้ไก่ให้ปลากินด้วยครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นสวนยาง สวนยางตอนนี้ก็มีเริ่มจะเปิดหน้ายางกรีดแล้วครับ นะครับ ก็ ทำ ผสมผสานกันไปกับสวนสับปะรดครับ นี่ก็ ประมาณเกือบ20 ไร่ได้ครับผมสวนยางสวนนี้ นี่ก็จะเป็นน้ำเป็นหนอง ไว้กักเก็บน้ำครับ ก็ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม